ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดของ Nvidia ออกมาอีกครั้งแบบทุบสถิติครับ รายได้รวมกว่า 46,700 ล้านดอลลาร์ โตขึ้นถึง 56%เมื่อเทียบกับปีก่อน และ EPS ก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นไปอย่างที่หลายคนคิด เพราะแทนที่ราคาหุ้นจะวิ่งต่อ กลับร่วงลงทันทีหลังประกาศงบ คำถามคือ ตลาดกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่
จริงค่ะ ถึงแม้ว่าธุรกิจ Data Center จะสร้างรายได้กว่า 41,100 ล้านดอลลาร์ แต่ก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้เพียงเล็กน้อย ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไม่ใหญ่ แต่ในความเป็นจริงมันคือจุดที่นักลงทุนจับตาอย่างมาก เพราะ Data Center คือหัวใจของเศรษฐกิจ AI การที่ตัวเลขไม่เหนือความคาดหมายเหมือนที่ผ่านมา เลยทำให้เกิดความกังวลทันทีว่าเส้นโค้งการเติบโตของ Nvidia อาจเริ่มแบนลงแล้วหรือไม่
ใช่ครับ และสิ่งที่ทำให้ตลาดผิดหวังก็คือเกณฑ์การวัด Nvidia วันนี้ ไม่ได้อยู่ที่การชนะประมาณการอีกต่อไป แต่คือการพิสูจน์ให้ได้ว่าบริษัทจะรักษาการเติบโตแบบทบต้นได้ต่อเนื่องทุกไตรมาส Guidance ที่ให้ไว้ที่ 54,000 ล้านดอลลาร์ แม้จะสูงกว่าที่ Consensus คาดไว้ แต่ก็ยังต่ำกว่าตัวเลขที่ตลาดกระซิบกันไว้ที่ 58,000 ล้านดอลลาร์ นักลงทุนบางส่วนจึงรู้สึกว่า ต่อให้กำไรดี แต่ไม่พอจะสร้างความตื่นเต้นแบบเดิม โดยเฉพาะเมื่อราคาหุ้นขึ้นไปทำ all time high แล้ว มูลค่าก็สูงในระดับ PE เกิน 40 เท่า
แต่ถ้าเราก้าวถอยออกมามองภาพใหญ่ Nvidia ยังแสดงให้เห็นว่าธุรกิจแข็งแกร่งมากค่ะ แม้จะไม่มีรายได้จากจีนเลยแม้แต่ดอลลาร์เดียว บริษัทก็ยังทำผลงานได้เหนือคู่แข่ง และถ้าวันหนึ่งจีนกลับมาเมื่อไหร่ นั่นจะเป็น upside ที่เพิ่มเข้าทันที เจนสันฮวงเองก็ย้ำว่าตลาดจีนคือโอกาสที่มีขนาดมหาศาล และที่สำคัญก็คือการ ramp ของ Blackwell ตอนนี้คิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้ Data Center แล้ว และยังโตต่อเนื่องถึง 17%จากไตรมาสก่อน Blackwell ไม่ได้ทำตลาดแค่ Training แต่ยังขยายไปถึง Inference ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในอนาคต
นักวิเคราะห์หลายเจ้าก็ออกมาให้ความเห็นคล้ายกันครับ ฝั่งที่มองบวกเชื่อว่า Nvidia ยังเป็น backbone ของ AI อยู่ดี GPU CUDA Networking และซอฟต์แวร์แบบ Full Stack ทำให้ Hyperscaler ต้องพึ่งพาอย่างต่อเนื่อง และเราก็เห็นชัดแล้วว่ารายได้จาก Networking โตเกือบ 100%เมื่อเทียบกับปีก่อน หมายความว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อแค่ชิป แต่ลงทุนทั้งคลัสเตอร์บนเทคโนโลยีของ Nvidia ทั้งหมด ที่สำคัญ บริษัทยังประกาศ buyback มูลค่ามหาศาลกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งช่วยพยุง sentiment ของตลาดได้ด้วย
แต่แน่นอนค่ะยังมีความกังวลอยู่ไม่น้อย บางสำนักชี้ว่านี่เป็นไตรมาสที่ 2 ติดต่อกันแล้วที่ผลลัพธ์ของ Data Center ไม่ได้เหนือความคาดหมายเหมือนที่ผ่านมา จึงอาจสะท้อนว่าการเติบโตเริ่มเข้าสู่ช่วงปกติ อีกทั้งรายได้เกือบครึ่งหนึ่งมาจากลูกค้าเพียง 2 รายใหญ่ทั้งคู่ ซึ่งเป็น Hyperscaler ทั้งคู่ทำให้บริษัทเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงรอบการลงทุน และอย่าลืมว่า gross margin แม้จะฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ที่ 74%แต่ก็ยังต่ำกว่าจุดสูงสุดของปีก่อนเพราะต้นทุนเวเฟอร์และ bottleneck ใน supply chain ดังนั้นการเคลื่อนไหวของหุ้นในระยะสั้น จึงเต็มไปด้วยความผันผวน
อาจารย์เชเองก็มองว่า Nvidia ยังคงเป็นเหมือนระบบประสาทส่วนกลางของ AI ครับ CUDA คือมาตรฐาน Networking คือเส้นเลือด และ Blackwell กำลังเร่งโตด้วยความเร็วที่ไม่มีคู่แข่งตามทัน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่พลังของ Nvidia หากแต่เป็นความคาดหวังของตลาด เขามองว่าการสร้างความตลบตึงทุกไตรมาสอาจจะสิ้นสุดลงแล้ว สิ่งที่เหลือคือบริษัทที่สามารถ compounding รายได้กว่า 40,000 ล้านดอลลาร์ต่อไตรมาสได้อย่างมั่นคง พร้อมกับออปชันเรื่องจีนที่ยังไม่ได้ถูกตีมูลค่า
สรุปแล้วก็คือ Nvidia ยังแข็งแกร่งและครองความเป็นผู้นำในโลก AI อยู่ดี แต่ราคาหุ้นในระยะสั้นอาจเคลื่อนไหวตาม sentiment และจิตวิทยาตลาดพอๆกับพื้นฐานจริง
แล้วคำถามที่เหลืออยู่ก็คือ คุณจะมอง Nvidia ตอนนี้เป็นโอกาสทองจากการพักฐาน หรือเป็นสัญญาณเตือนว่าการเติบโตสุดขีดได้ผ่านจุดพีคไปแล้ว
สิ่งที่แน่นอนก็คือ Nvidia จะไม่หายไปจากปฏิวัติ AI อย่างแน่นอน แต่ราคาหุ้นในระยะสั้นอาจเคลื่อนไหวตาม sentiment และจิตวิทยาตลาดพอๆกับพื้นฐานจริง
แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า Nvidia ยังเป็นดาวรุ่งของ AI ที่ควรซื้อสะสม หรือเป็นยักษ์ใหญ่ที่ตลาดเริ่มหมดความตื่นเต้นแล้ว?